สวัสดีครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับที่ ทำแท็กข้อความกับใส่รูปภาพนะครับให้มันอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ปรับขนาดรูปภาพเดี๋ยววันนี้ก็จะมาใส่ตารางนะครับ ผมก็จะ enter มาหนึ่งบรรทัดนะครับใส่แท็ก br สร้างตารางก็ใช้แท็ก table นะครับ เปิดแท็ก table ก็ต้องปิดแท็ก table ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ในแท็ก table เนี่ยจะมี แท็ก td tr กับ td นะครับ tr คือคอลัมน์นะ td ก็เป็นแถวในคอลัมน์นะครับ หนึ่งคอลัมน์ผมจะสร้างสองแถวนะครับ ก็จะใส่ แท็ก td สองตัว คอลัมน์แรกแถวแรกก็จะเป็นชื่อหนังสือนะครับ คอลัมน์แรกแถวสองก็จะเป็นประเภท แล้วก็จะสร้าง คอลัมน์อีกหนึ่งคอลัมน์หนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นบรรทัดต่อลงมา จากคอลัมน์แรก ก็จะมีสองแถวเช่นกันครับ สองแถวสองแถวนี้ก็จะอยู่ข้างล่างของแถวแรกนะครับ ชื่อหนังสือก็ใส่หนังสือ อียิปต์ อียิปต์โบราณ ประเภทก็จะเป็นแบบบทความ ถ้าเกิด อยากจะเปิดเส้นตารางนะครับจะดูง่ายๆก็ มาในแท็ก table ครับพิมพ์ border ใส่หนึ่งนะครับเปิดเส้นตาราง ถ้าเกิดเห็นว่าเส้นตารางมันไม่สวยนะครับเป็นแบบเส้นแบบนี้นะอยากได้แบบเส้นเดี่ยวๆให้มันแบบดูเรียบๆสวยๆนะครับก็ ใส่แท็กสไตล์ พิมพ์ border ขีด collapse นี่ก็จะมีเครื่องหมายให้นะครับ อันแรกเลย collapse border collapse ใส่ collapse นะครับ มันก็จะเป็น เส้นตารางแบบเส้นเดียวนะครับ ผมก็จะ ให้มันอยู่กึ่งกลางแล้วก็จัด ขนาด แถวแรกกับแถวสองเนี่ยให้มันขนาดเท่ากันนะครับ คือความความยาวมันเท่าเท่ากันนะครับ เพื่อจะให้ table อยู่ตรงกลางก็ อะไร ใส่ center ก็จัด ความกว้าง ในแท็ก ที ดี แถวแรก ใส่ สองร้อยห้าสิบ พิกเซล คอลัมน์แรกแถวสองก็เหมือนกันนะครับก๊อปมาเลย จะเห็นว่าขนาดความความกว้างเนี่ยความยาวมันก็เท่ากันแล้วนะครับ ชื่อหนังสือกับประเภทหนังสือเท่ากันละ ผมจะเอาให้มันอยู่ตรงกลาง อันนี้อยู่ชิดซ้ายอ่ะถูกละเดี๋ยวจะให้มันไอ้ตรงหัวหัวเรื่องเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนาให้มันก็ ใส่แท็ก B แท็ก B แล้วก็มี slash ปิดด้วยนะครับ แท็ก B คือความหนานะครับ อ่า นี่ เราก็ใส่ center แท็กเปิดก็ต้องมีปิด นะครับ แถวที่สองก็เหมือนกันนะครับ center แล้วก็ แท็กปิด เกิดจะเปลี่ยนสีพื้นหลังแล้วก็ มาในแท็ก head นะครับ แท็ก head พิมพ์สไตล์นะครับ สไตล์คือตกแต่งเว็บไซต์ของเรา body background color ให้มันออกสีแบบ เหลืองๆหน่อย แล้วก็ถ้าเกิดจะให้โลโก้มันแบบกลมๆนะครับ เดี๋ยว เพื่อจะให้โลโก้มันกลมๆ เดี๋ยว ขอไปดูเว็บไซต์ก่อนนะครับ เอช ที เอ็ม แอล Mesh บางทีมันก็ ลืมนะ ไม่รู้ แล้วก็มาเปิดดูข้อมูลได้นะครับ อ๋อ นี่นะ border radius ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ สไตล์ แล้วก็วางเลยครับ สไตล์ border radius ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โลโก้เมื่อกี้ที่มันเหลี่ยมๆมันก็จะเป็นวงกลมนะ
你是对的时间，对的角色。已经。